สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของสายเติมและกับสายฟรีด้วยนะครับ คือ นี่ผมอัดมา
Always do it on
3 รอบแล้ว 4 รอบนะแล้วก็มาอัดใหม่นะเมื่อกี้ไฟล์เสีย
so I The only thing I know is
นี่อัดรอบที่ 4 แล้วนะครับทุกคน คือยังไงดีอะ
Prove it. Never
ไปดูเช็คแล้ว คือไฟล์ผมเสียตัวที
moving. Keep my head up when
ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Head up, that's a fact.
JETNO2 อยู่กับ Garena Free Fire นะครับ
Keep my
ก็มาอัดใหม่ดีกว่า คือไฟล์มันเสียแล้วก็ไปดูแล้ว คือก็จะประมาณนั้นครับ คือไปกดลบ กดผิด
Live with every breath.
ใช่ กดผิด ไปกดลบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คนโง่ไง ไปกดลบไง กดผิดก็นั่นแหละไฟล์ผมหายไปหมดเลย ตอนที่อัดนะอัดใหม่นะแล้วผมก็มาอัดใหม่แล้วกัน ทุกคน ก็อย่าลืมนะครับ นี่ <laughs> อัดใหม่เลย <laughs> เขินจุงบุย ก็จะมี skin มีชุดสายฟรีมาใหม่นะครับ ชุดอันนี้เราสุ่มไปแล้วว่าเพราะว่า <laughs> อะไรดีอะผมสุ่มมาผมขี้เกียจสุ่มแล้วมันสุ่มไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ก็สายฟรีจะเป็นแบบนี้ ก็บ้านๆนะครับเนี่ยหัวแบบบ้านๆนะครับ ก็สุ่มไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วมันเท่ไหมของผู้หญิงนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สายฟรีก็อย่าลืมห้ามพลาดเหลือให้เวลา 69 วันนะครับ แล้วก็มี skin ปืนแล้วก็สุ่มไปแล้วครับ และถาวรด้วย แล้วไฟล์ไม่ได้ไฟล์เสียด้วย แล้วก็ไปตัดใหม่ไปตัดคลิป คือไปกดลบนะครับ ก็ผมก็โง่เกินไป มาดู skin ปืนดีกว่า <laughs> มา อันโน้นช่างแม่งมันไปมาอัดใหม่เลย เฮ้ย skin ปืนนี้ก็สวยหรือไม่สวยก็ดูเอาเองนะครับ ผมกด2 3 ครั้งผมได้เลยนะ skin เนี่ย อัตราดีไหมมันไม่ดีเลยไม่ค่อยดีเลย อัตราแม่น 2การเคลื่อนที่ 1นะครับ ไม่ดีเลยครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้นะ skin นี้ก็ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนี่มาดูกัน อัดใหม่แล้วก็มาตัดใหม่ชีวิตพอ <laughs> ท้อนะ นี่ ผมท้อทำไมพี่ไม่ผมท้อทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าท้อมากเลย อัดใหม่ตัดใหม่อีก โอ้ skin M4 ใช่ไหมอ่ะนี่ไง ก็จะประมาณนี้นะครับ M4 ที่ผมใช้ก็คือ skin นี้นี่ อัตรา2 damage 1อันนี้มาใหม่ไม่เคย อันนี้ไม่มันเท่แค่เอฟเฟกต์ก็สวยดีนะแต่ พวกแบบอัตรามัน ไม่ค่อยโอเคเลยอะ มัน no โอเคเลยอะ มัน no โอเคจริงๆครับคืออัตราไม่ดีนะครับ คือมันยังไงดีอะ คือเป็นใช้ไปมันก็ไม่มีใครตายหรอกมันก็แม่ง magazine นะเยอะอะถามจริงอะ magazine เยอะไหมไม่ใช่ magazine แม่น2อะดีไหมมันดี การเคลื่อนที่ดีไหมดี
Yeah.
แต่มันลบ reload
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
มันดีไหมไม่ดีเลย ครับ reload ช้าช้า
How come I haven't hit it already?
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะ
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
ไม่ใช่ลืมผิด ผมไม่ได้ test ให้ ดูนะ
If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
test นะ test เดี๋ยว test
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
test ที่ไหนดีอะ test ที่ไหน ดีเอา
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
เป็นอันนี้เนาะโหมดนี้
That's the consequence, I got this, I will not quit.
โหมดนี้ ปั๊บ
Man, I'm honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone.
เดี๋ยวผมจะ test skin พวก skin ก่อน แล้วไป
It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime.
ดู ชุดของผู้หญิงสุดท้ายเนาะโอเค
Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
ไปดูกันเลย คือ skin เนี้ ย ถ้าสายฟ รีผมได้ก็โอเคดี
It's time to live my life, it's time to live, not die.
พวก สายเติมอย่าไป
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
ถ้าคนสายเติม เนาะ สายเติมก็อย่าไปอันนี้นะ คือมันยังไงดีอะ คือ skin นี้มันไม่ดีอะ สมมติว่าไม่ up level นะ ไม่ up level นะดู
I swear to God I'll get it,
ไม่ up นะ
Hey, I ain't never
อุ้ยโทษทีช้า แหลก
I got this,
ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นัดละ19คือมันแม่นอะเข้าใจไหมครับมันแม่น แม่นยำ2 reload ช้าไหม ดู reload ช้านะครับ มาดูนะครับว่า ถ้า up level เนาะมาดู up level กันครับทุกคน คือมันแตกต่างอะคือ skin นี้อย่าไปสนเลยขอร้องนะ ไม่ดีเลย คือมัน skin นี้ไม่เคย ผมไม่อยากได้หรอกแต่สุ่มให้ทุกคนดู แต่ไฟล์เสียโทษที ดอกละนัด นัดละดอกแบบ39ถึง20 20กว่าเอง เห็นไหม คือต้องระยะไกลอ่ะดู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 อันนี้ระยะนี้นะ ดูระยะนะอ่ะดู คนที่จะสุ่มอ่ะ คนที่ไม่รู้อ่ะถ้าคนที่ไม่รู้นะ เอาคนที่ไม่รู้ skin ว่า คือ skin มันยังไงดี นัดละ35ถึง36 36 37ประมาณนั้น เห็นไหมดีไหม หัว ยิงหัวได้ไหมยิงหัวได้เห็นไหมก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เราจะมาดู skin ที่อัตรา ไม่ใช่อัตราคืออะไรวะจำไม่ได้แป๊บนึงขอคิดก่อนอ๋อ UGN U AUG มันคืออัพเลเวล3เราได้นะครับ คือโคตรแรง โคตรแรง แต่ทุกคนต้องยิงศัตรูเดี๋ยว เอานี้ไปก่อน มันอัพได้ไหม มันอัพไม่ได้ มันอัพไม่ได้ทุกคนเห็นไหมผมซื้อให้นะ เนี่ยผมซื้อคีปอะ ผมซื้อคีปให้แล้ว มาอัพนะปืน AUG นะ คือมันอัพไม่ได้ มันต้องยิงคนดูนะเราต้องยิง ขอ test นะ น้องบอท 2 2 3 คิวอะประมาณนี้ นะก็จะได้อ่ะ เรามาได้ที่อัพที่2แล้วนะ ไม่รู้ว่ากี่คิว อ่ะเรามาอัพนะครับทุกคน อัพแค่เราต้องยิง กี่ศัตรูก็ไม่รู้นะครับทุกคน ไปดู ดูให้ผมด้วยว่า ผมยิงกี่นัดไอ้ผมยิงศัตรู กี่คนละ ถ้ามันแหลกก็ขอโทษแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เนี่ย มันแรงมันก็เนี่ยนัดละอะไรแบบนึงนัดละ26กว่าไอ้26ถึง27นะก็คือมันก็ โบนัสก็ขึ้นอ่ะขึ้นเยอะเยอะเยอะกว่านะครับ skin เนี้ย ถ้าใครมี skin อาร์คร่าง2นะอันร่าง2เนี่ยผมมี อาร์คร่าง2แล้วก็ดีนะ ร่าง2 นี่ผม test ให้ทุกคนดูนะว่ามันอัพเลเวลได้แล้วนะ ปืนเนี้ย skin นี้คนที่ไม่รู้จัก คนที่เอาเป็นคนที่ไม่รู้ skin นี้มัน เพิ่งอัพมาได้นะครับคือปืนเนี้ยมันอัพเหมือน M4 SCAR แล้วก็ ปืน M4 อัพได้หมดเลยนะครับ ทุกๆ skin ปืนอันไหน skin ปืนมันก็อัพได้ อันเนี้ยถ้าอัพแล้วโคตรแรงอ่ะมันต้อง nerf ก็จะมาประมาณนี้ครับ ถ้ามันแรงนะ ถ้าคนหยิบมาใช้ปืนอัก ร่างสองถ้ามีร่างสองนะ โคตรโหด เชื่อผมอะ แม่นก็แม่น ก็อักนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไปเราไปดู ชุดผู้หญิงดีกว่าไป เอากดไม่ได้เอากดไปผมกดไม่ได้อะ ไปดู คืออักมันก็ดีนะคนที่มีร่างสองแล้ว AUG ของโทราโดนโรโดโดอะไรประมาณนี้ ก็นั่นอะถ้ามีแล้วก็เอาประมาณนั้น <coughs> แล้วก็ ชุดนี้ผมก็ไม่อยากใส่นะ ใครอยากได้ก็เอาไปนะไอชุดเนี้ยผมไม่เอาผมมี เพชรพอแล้วแต่ยังไงผมก็ไม่ผม คือชุดนี้ก็ไม่ถูกใจอ่ะ มันไม่ถูกใจวัยรุ่นอ่ะ คืออันนี้ผู้หญิงผมมีแล้ว มีแล้วนะ มีแล้วเนี่ย มีแต่ผมก็ไม่ใส่มั่งไม่ใส่มั่ง M4 อ่ะ อย่าเลย นะ ผมก็รีวิวให้ทุกคนดูแล้วว่า M4 ดี แต่ ไม่ดีก็คืออัตรา ไม่ดีเลยมันไม่ได้บวกกับร่างสอง ผมขอไปเล่นกับร่างสองดีกว่า damage หนึ่ง น่าจะดีกว่า คือมัน ไม่ดี มันไม่ดีอ่ะเข้าใจไหมครับมันไม่ดีเลย จริงๆมันไม่ดีเลยนะมาดูไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาดูชุด อันนี้สุ่มไปแล้วนะ โอ้โหดูหน้าดิ ก็ ความสวยก็จะสวยนะครับทุกคนนี่ สวยไหมครับ เนี่ย ผมสุ่มมานี่
Always do it on my own, so I gotta get through it.
หั วนี่ กับเสื้อนี้เหมือนชีวิต
And the only thing I know is to love what I'm doing.
จริงเลย
Never give up, never slow, till I finally prove it.
สวยไหม แต่ ถ้าเป็นผมอะ ผมชอบหมวกมัน
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
เท่ดี มันเหมือนชีวิตจริงเลย อะ
Keep my head up when I act,
จริงๆดูแบบเฟี้ยวดูเท่แบบ
head up, that's a fact.
ดูสกอยอะ
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong,
ไม่ใช่ คนละ อัน
always moving on.
เนี่ยดูเท่ดู เฟี้ยวดูส
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
กอย ดูเธอ ก็อันนี้ก็มีกี่ชุดมาดูนะครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
เสื้อ เกง รองเท้า หมวกและ
How come I haven't hit it already?
ผ้าปิด ตา
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
แว่นตา แว่นตาพูดผิด
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
มัน มีอะไรไหม
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
เดี๋ยวขอ ดูก่อนนะครับทุกคนขอเลื่อน นะ
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
ไม่มีอะไรอะ
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit.
แป๊บ หนึ่ง
Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime.
ไม่มี อะไรเนาะ
Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ คือ ลืมทุกคน น่า ลืมไปซะแล้ว
Yeah,
อย่าลืมนะ ครับ
let's go.
ถ้าทุกคนเลเวล 74ก็จะได้ป้ายโปรไฟล์
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
นี้มาดูให้เลย
I swear to God, I'll get it, bruh.
น่าจะได้
Hey, I ain't never giving up.
ป้าย โปรไฟล์ 70ก็จะเป็นแบบนี้นะ ดู
Yeah, I never give up. I got this, man, I got it.
เฮ้ย 70 70 นี่จะได้
I will not quit, I'm on it. Never off it.
อันนี้ผมมีแล้ว
Got the block lit up toxic, spitting logic, make 'em nauseous, honest.
เพราะว่า มันเลย70ไป แล้วนะ 70 กว่าเนี่ยมัน จะ 72 แล้วมันจะ 72
Can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest.
คนที่
Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit, off topic, chronic.
แล้ว ผมมี เอ้ยผมมี skin อะไรเนี่ย
I think I'm motherfucking lost it.
เฮ้ยผมไม่มี skin นี้นะ
Matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact.
ฮะ เฮ้ย
We attack in a pack, no react, no react.
เกม
Think I'm black, I'm intact.
เฮ้ย ผมขอติ๊กหน่อยคือ
All I rap, not a snap, throwing jab, giving back.
skin ไม่มี
We're advanced, I'm the man.
เดี๋ยว
Got a plan better than most brands.
มันแจกฟรี เหรอ
Goddamn, I'm a rhyme till I die.
เฮ้ย skin อะไรอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยผมมีเหรอ
Never lie, that's a lie. I don't try not to fly. Can't deny that I'm right, yeah.
เดี๋ย วคือคนอื่นเขาได้ไหมครับถ้าใครเลเวล10หรือเท่าไหร่ไม่รู้อะได้ skin ปืนซองไหมอัตรา2อะแล้วก็แม่น1อะ
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows.
มีไหมเดี๋ยวผม ขอก่อน หาแป๊บนึง เดี๋ ยวทำไมไม่ เจอวะ ไม่ใช่
How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose.
อันนี้ไม่ใช่เ
Front row, here I go.
อ้าผมไม่มีอ่ะ
All these people wanna know what you think of them lately.
เอ้า
Do you really love me or do you really hate me?
ทำไม ผมไม่มี อ่ะ
On a scale of 1 to 10, what would you grade me?
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
Social media has got me going crazy lately.
มันอัตรา 2แล้วก็ magazine อะ magazine หรือไอ้สักอย่างจำ
Everything's inflated, mainly everyone's invaded, privacy is naked.
มันเป็นแบบยังไงดีอะมัน หัวกะโหลก
Man, I really hate it, God, I really hate it.
เดี๋ยว
I just wanna make it through all this fake shit.
เฮ้ยอะไร ครับเนี่ย
Living in the real life, living for some real times.
เนี่ยผม เลยไปแล้วอะเลย
Talk about the real climb, passionate in real rhymes.
70ไปแล้วอะ เดี๋ยวขอดูใหม่เดี๋ยวขอดูใหม่
Taking back my fucking life, I just wanna feel alive.
14 14 โอ้ เลเวล14โอ้ อันนี้ skin นี้มีแล้วนี่ มีแล้วนะครับทุกคนนี่อันนี้มีแล้ว ไม่ต้องติ๊ก ไหนมีแล้วก็ติ๊กไม่ต้องติ๊กเฮ้ยผมไม่มีอ่ะแล้วทำไมผมไม่มีเดี๋ยวผมมีกล่องแล้ว อันนี้มีแล้วชุดนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วอ๋อ คืออ๋อนี่ไง skin กะโหลก กะโหลกไม่มี เนี่ยไอซองกะโหลกไม่มี อัตรานี่ magazine อะ โอ้ ชีวิตอ่ะเรามาดูหน้านี้แล้วหน้าปกของผมแล้ว ทุกคนมันต้องถามว่าอันเนี้ย คือ มันทำไมมันเหมือนซีซั่นที่1คือมันจะก๊อปปี้ซีซั่นที่1แล้วซีซั่นที่1มันจะไม่ของแท้นะ คือจะพูดยังไงดีอะคือมัน ย้อมสีจบนะครับทุกคนสีทองอะเหมือนหมวกเอฟอะสีทอง เนี่ยหมวกเอฟสีทองอันนี้ก็สีทองซีซั่นที่1ใครอยากได้เอาไปเลย มันต้องเป็น5โทเค็น4โทเค็นประมาณเนี้ย จะได้ชุดมา อันนี้ไม่รู้อะนี่มัน อะไรนะแป๊บนึงนะครับทุกคน คือนี่มัน ยังไงดีอะนี่พูดนี่มันตลอดเลย คือยังไงดี นี่ มันวันสงกรานต์แล้วทำไมไม่แจกอะเอ้ยทำไมไม่ให้สุ่มเป็น 8P หรือ ซื้อตรงๆอะถ้าเป็นเสื้อแบบนี้ซื้อตรงดีกว่า ใส่ชุด สองเพศผู้หญิงผู้ชายได้เท่ดีนะ กล้ามทองก็ยังไม่มาสักทีเลยดูดิ ท่าทางก็ไม่มาเลยเนี่ยดูดิไอเนี่ยไอทั้ง3เนี่ยยังไม่มาเลยเด้อคนเนี่ยถ้าเปิดตัวไม่ได้ถ้าเปิดตัวเก่านะถ้าเปิดตัวใหม่นะครับทุกคนนี่ถ้าเปิดตัวเก่าเอ้ยถ้าเปิดตัวใหม่ <laughs> พูดผิด ถ้าเปิดตัวใหม่นี่เห็นไหมเท่ปะ คือมันก็จะแบบก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยไอ้กางเกงเนี่ยอยากจะซื้ออยากให้มันตรงๆอ่ะซื้อตรงๆสัก599 499อ่ะมีไหมถามจริง GM ต่อยกับผมไหมเราเล่น
Never comes
<laughs> ไปต่อยกันดิพลังชีวิตดิ มันไม่มีเดี๋ยวเราจะไปดูของ นี่มี ชุดสูทขาวชุดสูทขาวเดี๋ยว นี่มีชุดสูทขาวครับใครอยากได้ชุดสูทขาวก็อย่าลืมนะจะไป แลกโทเค็น169โทเค็นนะครับ อันนี้ผมมีแล้ว ชุดแต่งงานวิกตอเรียนอะไรสักอย่างก็ประมาณนี้ คือ ผมไม่เอาสุ่มอะเอาเสื้อ เอาผมมีแล้วเสื้อแต่หัว กางเกงรองเท้าผมไม่ใช้ นะฮะ คือไม่รู้เอามาจากไหนไม่รู้ เอ้ยผมมีแล้วเอ้ยผมมีแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยทำไมผมมีแล้วอะแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันบอกว่ามันต้องมีแล้วนะ เกมดีเกมดีคุณภาพ ก็จะประมาณนี้ครับเกมเนี้ย เลยโทษ โทษครับโทษครับ นะคืออันนี้เท่าไหร่วะ อันดูดิโอ้ไม้เบสบอลโคตรเท่ทุกคนไม้เบสบอลอะไรอ่ะเฟี้ยวดีนะ นี่มาแลกนะครับ ผมมีดู เอาไปแลกได้นะน่ะนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะบอสเหรอไม่ว่าคือ เฮียเอาไปโห ลดราคาเอาไปลดราคาได้ไหมเนี่ยโอ้ผมจะลดราคาไปสัก600ได้ไหม โอ้ยกี่การ์ดวะเนี่ยโอ้ย60การ์ด เฮ้ย60การ์ดอ่ะ20เฮ้ย600ดีนะเออ600ดี ลดราคา ดีชอบเอาจัดเลยครับรออะไรอ่ะ มี50คนมันมีอ่ะ เนี่ยผมมีการ์ด เดี๋ยวคือไอ้ม่วงๆคืออะไรเฮ้ย เท่ เฮ้ยเฟี้ยว ไอ้การ์ดเนี้ยมีแล้วอ่ะเอาจากไหนอ่ะ คืออะไรอ่ะ ยินนี้อ๋อยินบอส ยินบอสเหรอ อ๋อ มันต้องเป็นโหมดใหญ่ โหมดแรงเหรอแล้วผมไม่รู้ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับเป็นครั้งแรกคนที่ไม่รู้ก็มาดูคลิปกับผมได้นะครับ <coughs> เจ็บคอเลย มีอะไรกล่องศพอันนี้กล่องศพระเบิดโคตรเท่นะระเบิดนะของอันนี้ของสายฟรีไม่ใช่จะเติมนะอันนี้ก็2,000โทเค็นใช่ไหมเออ2,000โทเค็นก็ได้เอาไปแลกได้ดิเฮ้ยมันเป็นซอมบี้หรือมันตัวอะไรนะดู เออ เหมือนปากมึงอะ เลย คือก็เท่ดีนะทุกคน
Give me a second to blow, give me a second
คือเพื่ออะไร
Be at the top of the show, be at the top like a
อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ช่อง JETNO2TV ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ clan ผมก็มีนะ clan ตั้งชื่อ clan มาใหม่ชื่อว่า clan R32 Mid Mile นะครับ ถ้าเป็นผมก็เขาเรียกว่ามิตรภาพนะครับใครอยากจะเข้าก็เข้าได้นะครับ สายฟรีสายเติมเข้าได้หมดนะครับ คือก็ สายฟรีสายเติมจะตึงหรือไม่ตึงก็แล้วแต่ แต่ผมขอหน่อยถ้าใครจะเข้าอ่ะ เลเวลถ้าเลเวลไม่ถึง20เข้าไปได้ครับ คือผมไม่ให้เข้าเพราะว่ามัน เจอแต่โปร นะฮะ มันไม่ได้ครับ มันเข้าไม่ได้ครับ คือเป็นอันเนี้ยผม อันนี้ clan ของผมก็มีแค่นี้แหละ เนี่ย clan ก็ง่อยๆเข้าใจไหม ง่อยๆรู้จักไหม ก็ประมาณนี้ผมก็มี clan แบบนี้ ใครอย่าลืมถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อ R32 ด้วยนะครับ คือมันต้อง R32 มิดไมล์อ่ะ คือเป็น R3 ผมมีเพลงประจำตัว R32 ด้วยนะอย่าลืมนะดูด้วยนะ ก็ดูช่องผมอ่ะอันนี้เป็นโลโก้อ่ะเป็นโลโก้รถอ่ะ นะสีแดงๆอ่ะ เข้าไปดูนะครับไม่ใช่ไปดูไปฟังก็ได้นะครับ ชื่อ R มันเขาจะ ไปดูหาฟังเพลงไปได้นะครับ ไปเปิดเพลงได้เลยนะครับ เพลงชื่อเพลงนี่ก็ชื่อก็ ดูช่องผมก็ได้มันจะมีชื่อว่าเพลงชื่อ ซิ่ง R32 Mid Mile แล้วก็ช่องผม JETNO2 นะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ไปดูนะครับ ใครอยากจะเข้า clan ก็เข้าได้นะครับคือผมมี clan ประจำตัวละ นะเดี๋ยวผมจะ ลงเพลงมาใหม่และ clan แล้วจะเป็นเพลงของเศร้าๆนะครับจะเป็นเพลงอันนี้ R32 R32 มิดไมล์นี่เกี่ยวกับโจรอย่างเดียว ไม่ใช่โจรจริงนะครับโจรอันนี้คือ clan เป็นโจร คือโจรเฉยๆครับผมเป็นหัว ทีมเรือหัวใหญ่ ก็อยากเข้าก็เข้าได้นะครับไม่อยากเข้าก็แล้วแต่ นะก็ผมก็ เปิดรับสมัครคนเข้าแคนอยู่แล้วก็กำลัง จะ คนที่เข้ามาเนี่ย ผมจะโละทิ้งออก คนอยากจะเข้าแคนก็ส่งUID ด้วยนะครับ ใครอยากเข้าก็เข้า พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้นะใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับใครไม่อยากเข้าก็ไม่เป็นไร อยากจะไปเข้าคนที่ตึงๆก็ไปเข้าได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ R32 ผมก็จะเป็น เกี่ยวกับแบบ โจรก็ตาม เป็น ยังไงเดียเป็นครอบครัวมิตรภาพอย่างเดียว มิตรภาพนะฮะ คุณจะตึงหรือไม่ตึงก็ไม่เป็นไร แต่ขอยกเว้นคือเลเวล ต้องถึง20หรือ40หรือ30ก็แล้วแต่ นะครับจะได้ยังไงเดีย คุณจะได้ คุณจะได้อะไร คุณจะได้เข้าแคน ของผมฟรีไม่ต้อง test ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับถ้าเป็นคนตัวตึงอยาก test อยากอะไรก็ test ได้นะครับ ถ้าไม่อยากจะ test ก็อยากจะเข้าก็เข้ามาได้นะครับผมไม่ได้ว่า โอเคนะครับ ใครอยากจะเข้าก็เข้าได้ R32 มิตรไม้นะครับ มิตรไม้ก็แปลว่ามิตรภาพนะครับมิตรภาพ แบบครอบครัวนะครับครอบครัวนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่อง JETNO2 และทีวีด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาตัวไปก่อนนะครับจุ๊บ